พาเพื่อนๆมาเช็ดกระจกก่อนพี่น้อง เช็ดกระจกบ้านก่อนเด้อวันนี้ทำความสะอาดบ้านก่อนพี่น้องจ๋าดู กระจกจนมองบ่เห็นเป็นกระจกล่ะ เช็ดผ้าเปียกออกก่อนเพื่อนๆแล้วจะเอาน้ำยากระจกฉีดน้ำยาเช็ดกระจกฉีด เพราะว่าฝุ่นมันหลาย จักฝุ่นจักอะไรเต็มเบิดบ่ได้เช็ด บ่ได้เช็ดบ่ได้ถูพี่น้องเอ้ย ตุ้มเกี่ยวข้าวมากก็ยากเนาะตากข้าว บ้านอยู่ทงหน้าแม่งมันหลายพี่น้องแม่งเหนียวเหนียว แม่งเหนียวเหนียวหลาย เนี่ยเพื่อนๆมันจะเป็นแม่งแม่งเหนียวเหนียวแบบนี้ ติดหลาย ติดกับกระจก นี่ก็ต้องเช็ดออกก่อน ต้องเอาผ้าเปียกเช็ดออกก่อนจังงั้น จังจะเอาน้ำยาเช็ดกระจกเช็ดได้เพื่อนๆ อืม ห้าสอก่อนเด้อ สะสางสะดวกสะอาดสุขลักษณะสร้างนิสัยว่าซั่นว่า บ่ได้ครบห้าสอแท้ๆดอกพี่น้อง สองสอสามสอก็พอแหละ <laughs> อย่าให้ฮอดห้าสอเลยเนาะ อืม แม่งหลายจับเต็มอยู่ ต้องเอาผ้าเปียกเช็ดออกก่อนเพื่อนๆทางนั้นมันบ่ออก มันเหนียว เป็นแมงเหนียวเหนียวแมงอัน ขาวๆคือเพีย คือเพียแต่ว่ามันเหนียวพี่น้อง เหนียวคือกาวเลย แต่จับน้ำหลอดไฟตอนกลางคืนนี่ยายกบบ่ค่อยได้เปิดไฟอัน อยู่หน้าบ้านเด้เพื่อนๆมันเหนียว คันแมงอันนี้มาจับหรอกเช็ดบ่ออก มีแต่เปิดไฟอันโซล่าเอา ไฟ แอล อี ดี หน้าบ้านบ่เคยได้เปิดจักที เปิดแต่ไฟโซล่า เขาเปิดทำงานอีกเนาะโซล่าเซลล์ ที่ติดกับเสากำแพง พอให้ได้ความ สว่าง พอให้มันแจ้งบ่มืด เช็ดปานนี้ยังบ่อยากออกเด้เพื่อนๆ ขนาดเช็ดแมงออกก่อน แมงเหนียวเหนียว จึงจะค่อยเอาอันน้ำยา เช็ดกระจกฉีดพี่น้อง ถ้างั้นบ่ได้ ถ้างั้นบ่ออก เช็ดไปแบบนี้พี่น้องจ๋ามีอยู่ห้าล็อก กระจกบ้านมีอยู่ห้าล็อก จะค่อยๆทำไป วันนี้บ่แดดบ่ร้อน วันนี้ แดดร้อนบ่ได้อั่น ออกข้างนอก ทำความสะอาดได้วันละ นิดละหน่อยเพื่อนๆ ค่ะ ช่วงค่ำค่อยจิไปได้ยา เดี๋ยวยายกบทำเสร็จ จะถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งจ้า เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า